สวัสดีครับสวัสดีนะครับสมาชิกหวยเด็ดจัดไปทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันนะครับในคลิปนี้ก็จะเป็นนะครับสูตรไม่ต้องคำนวณนะครับสำหรับในงวดที่แล้วนะครับนะครับเนาะพลาดไปนะครับ ใกล้เคียงนะครับ42 32มา22นะครับก็เป็นสูตรไม่คำนวณนะครับก็บางท่านอาจจะยังไม่เคยได้ดูสูตรนี้นะครับบางท่านได้เห็นสูตรนี้แล้วเนาะก็น่าเสียดายนะครับเนาะในงวดที่แล้วนะครับ พลาดไปครับสำหรับในสูตรนี้ครับ ผมอาจจะมีหลายสูตรนะครับไม่จำเป็นต้องซื้อทุกสูตรตามผมนะครับ จะมีสูตรที่เข้านะครับแล้วก็สูตรที่หลุดนะครับ คนจะถูกนะครับเนาะ คนจะถูกซื้อสูตรไหนก็ถูกนะครับเนาะไม่ต้องไปซื้อทุกสูตรนะครับ หวยเด็ดจัดไปจัดทำคลิปขึ้นนะเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจากการคำนวณการดูสถิติหวยที่ออกไม่มีอะไรแน่นอน 100% นะครับเพราะผมไม่ใช่ผู้พิเศษไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้นะครับว่าหวยจะออกตัวไหนในแต่ละงวดขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผม ก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเนาะนะครับขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆช่องทางนะครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับก็จะเป็นสูตรง่ายๆเลยนะครับ ก็เผื่อบางท่านที่ยังไม่ได้ดูเนาะ ขออนุญาตทำนะครับย้อนหลังก่อนหน้านี้นะครับก็คือวันที่16มีนาคมนะครับ สำหรับในสูตรนี้นะครับก็ต้องเอาผลงวดก่อนหน้านี้นะครับก็จะเป็นงวดวันที่1มีนาคม87 59 38 98นะครับ สูตรนี้ง่ายๆเลยครับเราจะไปดูนะครับตรงหลัก นี่นะครับของรางวัลที่1 ร้อยสิบร้อยพันหมื่นแสนหลักหมื่นกับหลักแสนนะครับ เราเอา2หลักนี้นะครับ ลงมาตรงนี้นะครับ8กับ7ส่วนในหลัก10นะครับเรานับ ลงนะครับลงยังไงครับก็คือ8ก็จะเป็น7แล้วก็6นี่นะครับ2ขั้นพอครับ นี่ ส่วนฝั่งนี้นะครับเราจะนับขึ้นนะครับก็จะเป็น8ก็จะเป็น7 8แล้วก็9นะครับ นะงงไหมครับ ไม่งงเนาะ นะครับ ก็ทำเป็น9 8นะครับก็นับ ฝั่งนี้จะเป็นนับลงนะครับ9นะครับก็จะเป็น8แล้วก็จะเป็น7ฝั่งนี้นับขึ้นใช่ไหม8ก็จะเป็น9 0นะประมาณนี้นะครับ สำหรับเลขตัวเด่นๆนะครับที่จะไปจับก็จะเป็น2ตัวนี้นะครับ6กับ7ฝั่งนี้นะครับ6ก็ใส่ไปเลยครับ6แล้วก็7จับคู่ก็ไล่ไปอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็น6 9 6 8แล้วก็6 7 นี่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น79ไล่ไปเหมือนกันเลยครับ78แล้วก็77นี่นะครับ6คู่นะครับ6คู่เท่านั้นนะครับสูตรนี้ก็ ง่ายไหมครับไปดูผลเลยนะครับผลของงวดวันที่16นะครับ มีนาคมก็ออก4 4 6 7 7เห็นไหมครับ มา77นะครับ นี่นะครับ นะครับสูตรง่ายๆครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นในงวดของวันที่16นะครับ พฤษภาคม ก็ผลงวดที่แล้วนั่นแหละครับก็จะเป็น รางวัลที่1นะครับก็คือ5 0 3 4 4 6เนาะนะ เอา5กับ0นะครับ5 0ฝั่งนี้ลดนะครับก็จะเป็น5 4 3ฝั่งนี้ก็จะเป็นขึ้นนะครับก็จะเป็น0 1 2นะครับ นะครับ ตัวเด่นๆก็จะเป็น3แล้วก็4จับคู่ก็จะเป็น3 2 3 1 3 0 4 2 4 1 4 0นะครับ ผลเลยนะครับผลในงวดวันที่16มีนาคมก็ออก0 9 5 2 2นะครับงวดที่แล้วเข้างวดนี้ก็หลุดไปนะครับ แต่ ใกล้เคียงแบบน่าเสียดายนะครับนะครับนี่ ถ้าอันนี้ขึ้นไปอีกสักขั้นหนึ่งนะครับเนาะลดไปหน่อยนะครับก็ได้เฮแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรครับก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปนะครับ หลุดงวดนี้งวดหน้าก็มางวดหน้าไม่มางวดหน้าก็ต้องมาอีกนะครับเนาะนะครับก็เป็นตัวเพียงการคำนวณเท่านั้นนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในวันที่1มิถุนายนนะครับ 1/6 กับผลในงวดที่แล้ว0 5 1 0 9 5นะครับมี0อีกแล้ว ก็เลขก็น่าจะ คล้ายๆกันก็จะเป็น0 0 5เนาะฝั่งนี้ลดนะครับ0ก็จะเป็น0 9 8อันนี้ ลดฝั่งนี้เพิ่ม5 6 7ไม่คล้ายเนี่ยคนละตัวกันอยู่มันสลับเนาะมันไม่ใช่ตรงหลัก ผมนี่ก็งงๆนะครับพูดเองยังงงเองแล้วบางทีครับ ผิดพลาดยังไงก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ห่างหายกับหวยไทยไปนานนะครับเนาะ นะครับ ตัวเด่นๆก็จะเป็น9 8นะครับแล้วก็9จับคู่ก็จะเป็น8 7 8 6 85เนี่ย85ชอบในงวดที่แล้วไม่มานะครับสงสัยจะมาในนะครับในงวดวันที่1มิถุนาก็เป็นได้นะครับผม96 95นะ95สวยครับเลขสวยเลขตัวเดิมเลยเนี่ย ก็ นี่แหละครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับนี่ผมเขียนผิดเดี๋ยวเขามาทักท้วงอีกนะ0965นะครับ094นะครับ แก้ไขนะครับ นี่นะครับ ทั้งหมดนะครับ6คู่นะครับในงวดของวันที่1มิถุนายนนะครับก็ขอให้มาตามนี้นะครับเนาะ นะครับก็ ลองไปดูงวดก่อนๆหน้านี้นะครับว่าเข้ามาหรือเปล่านะครับจะใกล้เคียงไหมนะครับ งวดวันที่1มีนาคมนะครับลองดูครับลองดูครับ งวดวันที่1มีนาก็วันที่16เนาะ7 8 1 4 0 3 7 8 7แล้วก็8ฝั่งนี้จะเป็นลด7 6 5ฝั่งนี้ขึ้น8 9 0ตัวเด่นๆ5และ6จับคู่5 0 5 9 5 8 6 0 6 9 6 8นะครับ6คู่ ผลเลยนะครับงวดวันที่1นะครับก็จะเป็น9 3 8 9 8นะครับ ก็ ไม่ใกล้เคียงนะครับเนาะแต่ก็ยังมาในหลักหน่วยนะครับ6กับ9กลับหัวนะครับ ก็นี่เลยครับสูตร ก็ถ้าไม่ หลุดถ้าหลุดนะครับก็ใกล้เคียงนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับสูตรไม่ต้องคำนวณนะครับง่ายๆครับแค่ลดนะครับฝั่งนี้ก็จะเป็น รถนะครับนะครับรถอะไรรถมอเตอร์ไซค์รถอะไรแล้วแต่คนละรถ <laughs> ฝั่งนี้ก็จะเป็นเพิ่มนะครับนี่ครับเพิ่มไปนะครับนะครับก็ นี่แหละครับทั้งหมดทั้งมวลนะครับในสูตรนี้นะครับสูตรไม่ต้องคำนวณนะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ถ้าในคลิปนี้ผิดพลาดประการใดผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับทุกคนทุก ท่านด้วยนะครับเนาะนะครับก็เหมือนที่ผมบอกในต้นคลิปนะครับ อาจจะมีหลายสูตรนะครับแต่ไม่ต้องจำเป็นต้องไปซื้อทุกสูตรก็ได้ครับตามผมนะครับอาจจะดูที่สูตรไหนที่คล้ายกันนะครับสูตรไหนที่ ทุกท่านชอบนะครับ แล้วก็เห็นสูตรนี้ครับทำไมเลขสวยอย่างงู้นอย่างนี้ครับ ก็ คนจะถูกนะครับเนาะซื้อยังไงก็ถูกนะพูดแล้วก็พูดอีกเนาะคนก็นั่นแหละครับก็จริงๆอ่ะคนจะถูกอ่ะซื้อตัวเดียวก็ถูกนะครับแต่ก่อนเนี่ย ซื้อ2ตัว3ตัวก็ถูกครับไม่ต้องไปซื้อเยอะครับ ก็ดีนะครับก็สนับสนุนนะครับให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะครับสนับสนุนการพนันเด้อนะครับเนาะนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์นะครับใครที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดนะครับแล้วก็มีคลิปให้ดูกันทุกวันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ